โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับชาวบอลกับเกม Poke Saga Pokeland Legends เออ นั่นแหละนะครับ คือคลิปนี้จะมาสุ่มกาชาของ ไอ ดี นี้กันนะครับ ก็คือในเซิร์ฟนอกเนี่ยยังไม่เคยสุ่มกาชาเลยนะครับ ก็วันนี้จะมาลองนะครับ มี ห้าพัน เพชรนะครับ จะมาลองว่ามันจะมีเทพการันตีเอ่อรอบ ห้าพัน ไหมนะครับ ก็คือเซิร์ฟของเราอ่ะจะมีรอบ ห้าพัน รอบ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมนะครับ แล้วก็รอบการันตี สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนอกผมไม่รู้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ถามใครนะว่ามีหรือเปล่า แล้วก็จำไม่ได้ว่ามีคนดูบอกหรือเปล่า แต่เป็นว่าผมไม่รู้นะว่ามีเทพการันตีไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาดูกันไปพร้อมกันนะครับ โคตรเสี่ยงล่ะ โคตรเสี่ยงเลยคนดู โอเค ไป จึ๊บ ขอโปเกมอนที่ใช้งานได้ได้ไหม สักตัวในเนี้ย โอ้โห โอ้โห ตัวอะไร เฮ้ย แบ็กกี้ แบ็กกี้ใช้งานได้วะ อ่านไม่ออกอีก ต้องไปอ่านเซิร์ฟเราอีก น่าจะดูดีกว่าไอ้พวกนั้นมั้ง คือซุยคุณเอามาใช้แล้วแบบ โอ้โห รู้สึกไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่เลยนะครับ โอเค รอบนี้จะการันตีไหม ขอปิด ปิดไอ้ชื่อที่มันขึ้นข้างบนก่อน โอเค ห้า สี่ สาม สอง ลุ้นกัน ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้แล้วแหละ ไม่มีการันตีหรอ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าเสียฟรี <laughs> โอ้ย ไม่มีการตี ห้าพัน หรือว่าต้องสุ่มอีก ยี่สิบสี่ วะ โอเค ผมมานั่งเก็บเพชรในดาบจนภัยนะครับ ตอนนี้ครบ สองร้อยแปดสิบ แล้ว มาดูกันว่าไอ้เศษ ยี่สิบสี่ เนี่ยมันจะได้เทพการันตีไหมนะครับ อ่ะ กดแม่งไปเลยแล้วกัน ไม่กระตุกด้วย เอ้ย <laughs> เนี่ยแหละเทพการันตี <laughs> โอ้ย กูเล่นเซิร์ฟเรากูไม่เคยได้เลยนะ ตั้งแต่สมัครไอดีมาเนี่ย โอ้ย เทพการันตี โอ้ ลำร้องเลย เทพการันตีกู ตัวอะไรก็ได้เคซิเลีย เออเมโลต้าอย่างงี้โอ้ย โอ้ย อะไรกันเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง นี่คือผลการทดลองนะครับ โอ้โห เล่นกูแล้วเซิร์ฟนอก ควรเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นหรือสมัครใหม่ไหมเนี่ย โอ้โห หรือจะปล่อยไปตามเวรตามกรรมดีวะ โอ้ย กูถามจริง ตัวอะไรก็ได้นะมีเยอะแยะมากมายเลย ตัวที่แบบ ใช้งานได้อ่ะ โอ้โห กูหนีเซิร์ฟเรามาแบบ คือผมพูดตรงๆนะ เซิร์ฟเราอ่ะ ไอเซิร์ฟไทยอ่ะ ที่ผมเริ่มใหม่มา ไม่ว่าจะเริ่มกี่ครั้งอ่ะ อ่ะ เมโลต้า เคซิเลีย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนมากจะวนอยู่สองตัวเนี้ยนะครับ ตัวอื่นจะไม่ค่อยได้นะครับ วิตินี่เอยหรือการ์ดอนเอยอันนั้นคือรีไอดีนะครับผม เออ นั่นแหละ ส่วนมากก็จะเป็นตัวพวกเนี้ย ส่วนมากนะ แต่ว่าไม่เคยได้เชมินเลยนะ โอ้ย โอ้โห แล้วกูจะเล่นยังไงเลยเนี่ย จบแล้วคนดู โอ้โห จบแล้ว งั้นก็คลิปนี้ โอ้โห จบไวเลยนะครับ จริงๆว่าจะไปนั่งเล่นต่ออีกสักหน่อย แต่ เออ ไม่เอาแล้ว แม่งเอ้ย โอเค จบคลิป เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อ จะสมัครใหม่หรือ อาจจะอยู่เซิร์ฟนี่แหละนะครับผม คือเล่นไปตามเวรตามกรรมอะเนาะนะครับ ขี้เกียจเริ่มใหม่ด้วย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้โห ล่ำร้องเลยทีเดียวเชียว